นี่ โอ้ เคยได้เคยกิน โอ้ นี่นะ ไข่หินสิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อเนาะเป็นวุนๆ
เอาถอดละ เอาถอดนี่
ขอบใจ
ถอดูดถอดูดนี่ถอดูดนี่ เอาให้ถอดูดนี่
พอดีแรงขึ้นมายังมีทันไปตาเบยแท้
แม่น
สบายดีกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ EP นี้เซาคัดก็เดินทางมาที่แก้งอาลองเนาะมากับเบ้าเฮียงและก็อ้ายที่มาจากเวียงจันทน์เนาะเพิ่นสิ มาเลาะเบิ่งแก้งอาลองนะเฮอเบ้าเฮียงพาเลาะพาเที่ยวเขตชนบทเนาะเพิ่นก็มีเครื่องมีของหลายอย่างเลย มาแจกเฮอน้องๆเขตชนบทมื้อนี้ แล้วก็มีเครื่องมือซองของเบาเฮียงเอามาจากฝั่งไทยนำหลายอย่างหลายแนวเลยมื้อนี้เต็มกระบะได้เซาคัดพาเบิ่งพาชมเด้อเนาะ นี่น่ะ เครื่อง เบาเฮียงเพิ่นเอามาแต่อันไทยพู้นเนาะแล้วก็มีพวกขนม ดีดงดีโดหลายอย่างหลายแนวเนาะเต็มกระบะเลย พู้นล่ะ เบาเฮียงเพิ่นพาอ้ายเพิ่นมาเลาะ
บุญ ขาตั้งไผแล้วบ่ดอก
แก้งอาลองเนาะก็สิพากัน
ขาตั้ง ยังกี่เด้อ
ลง
เออ
ไปถ่ายรูปไปอะไรแล้วก็สิเดินทางไปบ้านเบาเฮียงอีก
นี่
อยู่แก้งลีนเนาะแล้วก็จั่งสิแจกเครื่องจากแก้งลีนแล้วก็กลับมา
นี่
อันเขตเมืองนอง
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่ได้พ้อกันเซาคัดด้นแล้วแต่มืออันดองพุ่น
แม่นแต่มื้องานดองแล้วก็บ่ได้พ้อกันเลย
ก็ได้มาพ้อ แม่น นี่ก็อู้บ่สบาย ไปรักษาตัวไปหาผู้สาวไทยนำสาวต่างประเทศนำอยู่วัดพัทยา เห็นบ่ถ่ายให้เบิ่งนะ
<laughs> แม่นเป็นหลักแนมอัน
โอ้
<laughs> หลักแนมชาวต่างประเทศบ่
แม่น <laughs> มันพอได้เป็นแบบอาหารบำรุงตานะ อาหารตา
อืม
เอาบ่ได้ดอกได้แต่เบิ่ง
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิลงไปอยู่แก้งอาลองแล้วไปอยู่สะพานใหม่คือเก่าหั้นล่ะพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเนาะ แล้วก็จั่งเดินทางต่อ บรรยากาศก็งามคือเก่าเนาะ ขี้ฝุ่น เด็กน้อยกำลังสอนอยู่
ที่พุ่นโอ้กลุ่มเลยนะ
โอ้เด็กน้อยกำลังหาอยู่หากินอยู่น่ะ เขาเจ้าหาซ่อนอยู่ โอ้ เด็กน้อยหาซ่อนไข่น้ำจัก เป็นตาลงไปเบิ่งแท้ เขาหาซ่อนไข่น้ำ ไข่หิน พู้นน่ะ เด็กน้อยเนาะ หาอยู่หากินอยู่ หาเก็บหอยนี่จัก เบิ่งสาวน้อยกำลังซ่อน ซ่อนพะเลอวะ ซ่อนกุ้งบ่หรือซ่อนพะเลอ พากันไปซ่อน บ่าวเฮียงก็พาอ้ายเพิ่นเลาะอยู่สะพานใหม่อยู่ทางเทิงพู้นละเนาะ สะพัดพาลงมาเบิ่งอันนี้ก่อน เด็กน้อยซ่อน เขาเจ้าน่าสิเอาไข่หินเนาะ ช่วงนี้แม่นไข่หินอ้อ หรือว่าไข่น้ำเนาะ บ้านสะพัดเอิ้น แล้วเขาเจ้าก็หาขูดเอาตามโง่นหิน แล้วก็เอาไปหายหั้นนะ บางคนก็เอาไปกินเนาะ เห็นเขาเจ้าเอาไปหายหลายอยู่ช่วงนี้น่ะ เอาเข้าไปหายในเบิงพู้นละเนาะ เขาเจ้าซ่อนเอาไข่น้ำ ขูดเอาไข่น้ำอยู่ในหินหั้นน่ะ ไข่น้ำตัวสีเขียวๆ หั้นน่ะ เป็นไข่หินเนาะ ที่น้องๆ หา ไข่หินที่แบบว่ามันติดตามโง่นหินหั้นนะ หรือว่าไข่น้ำเนาะ น้องๆ ก็ไปแกะไปขูดเอาจากโง่นหิน เสื้อสวิง เขาเจ้าเอาไปหาอยู่ในเบิงอะ ถุง 5,000 กีบหนึ่งเนาะ มีแพง แต่ว่าเพื่อสิหาได้ถุงหนึ่งนี่ก็ โอ้ย โดนเติบเนาะ นี่ละ ไข่น้ำที่ติดตามโง่นหิน น้องๆ ก็สิเอามือแกะ ขูดเอาแต่โง่นหินเนาะ เสื้อสวิง <laughs> น่ารักแฮง เบิ่ง สาวคัดสิพาเบิ่งหน้าตาไข่หินเด้อเนาะ สิเป็นประมาณนี้ที่น้องซ่อนโฮมมา นี่ โอ้ เคยได้เคยกิน ไข่หินหรือว่าไข่นำ มันเกาะอยู่ตามหินนี่เนาะ นี่ ເອົາໄປຂາຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ຫາກິນເອງ. ເອົາໄປເຮັດແນວໃດກິນ? <laughs> ເອົາໄປສຸບບໍ່? ປາດ ເທື່ອຊິໄດ້ຖົງໜຶ່ງນີ້ ບັກນາວໆເລີຍເດ້ນີ້.
ຮອດບໍ່ຖົງໜຶ່ງອັນນີ້ນະ?
ໜ້າຕາ ຍັງຫຼາຍກວ່ານີ້ ຖົງ 5000 ນະ ຫຼາຍກວ່ານີ້.
ໃສໆງາມເນາະ ເປັນ
ແມ່ນ ວຸ່ນໆ ເປັນວຸ່ນໆເນາະ. ເປັນໄຂ່ຫີນແບບນີ້.
ບໍ່ໄດ້ໜາວບໍ່ລະ? ໜາວບໍ່?
ໜາວ.
<laughs>
ຂອບໃຈເດີ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ໄປບໍ່ ກິນບໍ່ຂະໜົມ? ໄປເອົາຂະໜົມລົດນາຍໄປ.
ນ້ອງໆ ຂຶ້ນໄປເອົາຂະໜົມນຳບ່າວຮຽງກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າລົມໆຢູ່ນີ້ນະ ອາກາດກະໜາວ ນ້ອງໆລົງມາຫາໄຂ່ນຳ ໄຂ່ນຳ ຫຼືວ່າໄຂ່ຫີນເນາະ. ເບິ່ງອີກແດ່ ປາດ ນ້ອງຊ້ອນບັກເຫິງໆໜຶ່ງໄດ້ສ່ຳນີ້ໜຶ່ງນະ. ນີ້ນະ ໄຂ່ຫີນ ສາວຄັດກໍເຄີຍກິນເນາະ ເອົາໄປສຸບ ສຸບກິນແຊບເດີ ເອົາໄປເຊີເຂົ້າໂຄ້ ແລ້ວກໍຕຳຫິງເຊີ. ນີ້ ດຽວເອີ້ນນ້ອງໆຂຶ້ນໄປເອົາຂະໜົມກ່ອນເນາະ. ໄປ ຂຶ້ນ. ເບິ່ງດູຂອງເຈົ້າໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ເບິ່ງດູ. ໂອ້ ນີ້ນະ ໄຂ່ຫີນຊິເປັນໜ້າຕາແບບນີ້ເດີເນາະ ເປັນວຸ່ນໆ. ເອົາໄປເຮັດຂອງຫວານກິນກໍໄດ້ ເອົາໄປສຸບກິນກໍໄດ້ຫັ້ນນະ ເຊີເຂົ້າໂຄ້ ແລ້ວກໍຕຳໝາກພິກ ຕຳຫິງເຊີເນາະ ແຊບໆ ສົດ ສົດກິນ. ໄປ ຂຶ້ນໄປເອົາຂະໜົມ. <laughs> ບ່າວຮຽງຊິຂຶ້ນໄປເອົາຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງໆຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ໃຫ້ນ້ອງໆໄປກິນຂະໜົມກັນ. ຂຶ້ນໄປແຈກຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງໆກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຊິອອກເດີນທາງໄປແກ້ງລີນແລ້ວ.
ไปขึ้นไปแจกขนมให้น้องๆแล้วก็เบ้าเฮียงว่าสิ เดินทางไปแกงลีนเลยเนาะไปบ้านเบ้าเฮียงพาอ้ายเพิ่นไปหาน้องดาแด่ไปลิ้นนำน้องดาเนาะ แล้วก็สิเริ่มแจกขนมตั้งแต่แกงลีนแต่บ้านเบ้าเฮียงพุ่นละ เครื่องมือซองพร้อมแจกตั้งแต่บ้านเบ้าเฮียง ลงมาหาบ้านเซาคัดเลยเนาะ ผ่านหมู่บ้านนั่นเลยก็สิแวะแจกหั้นนะ มีทั้งขนมทั้งเครื่องมือซองหั้นนะ <laughs> โอ้ขี้ฝุ่นกลุ่มๆเลย เพราะว่า สิไปแจกตั้งแต่แกงลีนมาหา เมืองนองเนาะ แต่เบาเฮียงก็สิไปแวะเอาเครื่องอยู่เฮือนเซาคัดอีกแล้วก็ บางทีคันมีคำเพิ่นก็สิ เดินทางไปเซโปนต่อเนาะ ถ้าคำเพิ่นก็สิค้างอยู่เมืองนองนี่แหละ ปาดขี้ฝุ่น <laughs> มาเอาขนมพี่มาพี่
มาพี่มาพี่มาพี่
ป้าคิดสภาพตอนเขาไปปีนภูนะเฮีย
แม่น
ย่างขึ้นมาซื่อๆก็ยังเบยแล้ว
นั่นเลย
มาไว้มาเอาขนมนี่
เอาขนมเอาขนมนี่ มีจะคน1 2 3 4 5 6เอาน้ำก่อนเนาะกินน้ำก่อนเนาะก่อนอื่นกินน้ำก่อนเนาะ
<laughs> ขอบใจก็จังเอาเด้อเวลาผู้ใหญ่ให้เครื่องให้ของนะขอบใจก่อน
ขอบใจ
โอ้หูความเว้ย
กินน้ำก่อนเนาะกินน้ำก่อนกินอันอื่นเนาะ
<laughs> ดีโด
โอ้ไปตาหนาวพวกนี้แล้วหนาวก็หมูนี่อยู่กับน้ำ
แมนเพื่อสิได้ไข่หิน <laughs> ไปหาขูดเอาตามหินนู่นนะ
ท่อดิเอาท่อแบ่งให้หมูด้วยแต่ก็อย่าพาไปก็เอาขนมอีก เอาขนมคนละซองก่อนเด้อ
ใส่กระเป๋าไว้
โอ้
นี่ใส่กระเป๋านี่ไว้
กินน้ำเราต้องมีข้าวเนาะ มีขนมเนาะ เอาบ่มีเอามีเนาะเอามีก่อนคนละซองห่อ
เอามีไปโล <laughs>
ไปหาไข่หินน่ะไปหาขายบ่ ขายบ่หรือกินเอง
หากิน
โอ้กินเอง
กินเอง
บางเทื่อก็ได้ขายบ่ อันทุกขายจังได ผมจะไว้ใช้เอา คนละสองห่อเนาะเราเนาะ
เขาเจ้ามีมองเซอร์อยู่ดอก
เอา
<laughs> เสือธงเอา
อันนี้คืออาหารเที่ยงเด้อ
ขอบใจว่าสิ <laughs>
โอเค เอาให้ขอบใจกันเด้อ มาสิไปต่อยังไปต่ออีกไกลอีก
ดีใจอย่าบ่ได้ขนมนี่ ดีใจเฮแล้ว มีมองเซอร์ให้น้องๆมันน่ะพากันไปหาสอนต่อยแหละเบิ่งทรงนี่นะ
โอ้พันหูจัก โอ้ขอบใจ เอ้าใครลม
คนละซองคือกันบ่มีกันเฮีย
แม่นแม่นแม่นหายทำกันเลย
ไหนเด้อ
เอาถอดละ เอาถอดนี่
ขอบใจ
ถอดดูดถอดดูดนี่ถอดดูด เอาถอดดูดนี่
คนนี้แลนขึ้นมายังมีทันไปตาเบยแท้
แม่น โอ้เมื่อยแล้วเมื่อยแห้ง ในขนมนะครับ
นี่คุณ เอาไปลวกกินคุณจักจะบอกไปเห็ดยังกินนี่ เอาไปเห็ดแนวใดกิน ไปลวกเด้อลวกใส่น้ำร้อนเด้อ
ทำมาเป็นเอยซีซอนแต่เอยกินก่อนบ่ ขอบใจขอบใจโอเค โอเคบ๊ายบาย บาย
<laughs> ไปเซอร์ต่อบัดนี้
เขาได้เดินทางไปเกงลีน
ไปแกงลีนบ้านเบาเฮียงต่อเนาะ
โดย
ไปหาน้องดาก่อนบัดนี้
เรียนไปหาน้องดาก่อน
<laughs> โดนละมีพอกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ
แม่ตั้งแต่มื้อดองหมดแหละ
สบายเลยบัดนี้ค่ะ ตอนนี้เดินทางมาหอดบ้านเบาเฮียงแล้วเนาะ มาลิน มาเยี่ยมยามน้องดา โดนแล้วไม่ได้มาเนาะสาวคัดกามาตั้งแต่งานอันนั้นพุ่นละ แล้วก็ไม่ได้มาเลย น่าสิมามื้อนี้ ผักกระเด็ดพะเลยเด้
สบายดี
สบายดีเด้อน้องดา
อากามาแต่หาหน่อใหม่
โอ้น้องดาหากนมาหาแต่หาหน่อไม้
แม่น
ปาดได้บักลายเลย เนี่ยจ้ะ
เอาดีให้ลาน
หน่อไม้ยามนี้ไปแกงกินแซ่บแซ่บ
แม่นหน่อใหม่
มันหายาหน่อไม้หายาเลยยามนี้
หายากเด้อ
โอ้หากนมาแต่หาหน่อไม้
แม่น
นี่มาทั่วแฮนำเห็นอยู่คลิปไปปิดมานี่
จะได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
แม่นเก็บมักทั่วแห่นำหาหน่อไม้นำ
ตัวแก่ๆนี่กินไหนมันเอามาอันนี้ตัวอ่อนๆไปกินตำเม่ง โอ้ได้หน่อไม้บักได้เลยสิแกงอ่ะบอนี่
โดยแกง
โทรจนมาแต่
โอ้เปิดหานเลยเนาะมาบัดนี้ หายเองเลยบอกเคยอยู่นี่
แม่น มื้อนี้แม่เผาแล้วไปหาหน่อไม้
โอ้ หานบักง่ายเลยอยู่หมู่บ้านนี่หานน้องดา
ตั้งอะไร
เก็บตังค์ไหม
ตั้งชุดไป
ไปหาเราหั่นแหละ
โอ้แต่พี่มาก็มาก็ละ
เอ็ดพะเลออันนี้
ตั้งไฟ
สิต้มหน่อไม้
แกงหน่อไม้แม่นต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้
โอ้น้องดาเพิ่นหาหน่อไม้มาได้แล้วก็สิต่อไฟแล้วก็ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้เลยเนาะ
ถ้ากินหน่อไม้ก่อนแล้วจังมื้อ
แกงแบบสดๆเลย
<laughs>
คลิปนี้สาวคัดก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะยังสิหาแจกขนมอยู่ในบ้านบ่าวเฮียงนี่อีกเนาะเดี๋ยวท่าเบิ่ง EP ต่อไปเด้อ